นะครับ วันนี้เราจะมาแข่ง
ใช่กด pop it
ดำน้ำกด pop it
ใครคนที่ชนะเป็นที่หนึ่งจะทำอะไรกับคนที่สองคนที่หนึ่งก็ได้
อ่า อะไรก็ได้ อ่า โอเค น้องเดย์
ใครเริ่มก่อน
เอาไหมอ่าน้องเดย์เริ่มก่อนอ่ะ
โอหน่อย
ให้น้องเดย์เริ่มก่อน
อ้าว
เล็กยังโตครับ
เอา
เล็กยัง
เอาพร้อมเออกดในน้ำดิ
ดำน้ำ
กดในน้ำดิ
ดำน้ำ
เอาหนึ่งสองสาม
ไม่เสร็จแน่
เอ้าเอ่ออ้าวไม่อ่าไม่ได้
พี่จะลงจะกดนะ
เออ ได้ได้กี่อันเรามานับกันนะครับ
เอาไปแล้ว เอา
อ่า พอก่อนนะต่อไปพี่เดิฟ
อ่าอันนี้แถมให้นะ
น้องเดย์สู้สู้เอาเลยลูก น้องเดย์สู้สู้โอ้โอเ
โอเคครับ
ได้กี่อัน
ค
ดูกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ครับ อันนี้แถมให้อันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ
เอาน้อง
โอ้โห
้ได้สิบ
เดย์ได้สิบอัน
โอเค
อ่าต่อไปตาใคร
โอเค
ช่วยช่วยน้องกันสุดๆ
ตาพ่อก็ได้
อ่ะพี่เดิฟก่อนอ่ะ
ตาพ่อสอง
ไม่สู้สู้พี่รอไม่สู้สู้พี่รอไม่สู้สู้
พี่เด พี่เดิฟสู้
พี่รอไม่สู้พี่รอไม่สู้
โอ้โหพี่เดิฟได้หมดเลย ใช้เวลาไปสิบห้าวิอ่ะ
ไอ้บ้า
ใช่ไหมพ่อนับอยู่ เอาพร้อมยัง
พ่อนะพร้อมยัง
เอาเอาพร้อมนะใครจะไวกว่ากันคนนั้นชนะนะ เอาพร้อมยัง เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
พ่อพลิกด้าน
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเห็นพ่อด้านพ่อ
อ่ะ
พ่อใช่พ่อ
อ่ะ
ป่าพ่อจริงแล้ว
เอาหนึ่ง
ไอ้ตรง
สอง
เอาแล้วครับ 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 ว่าเขาจะทำได้แค่ไหนครับ โอ้โหเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
สอง
อะไรวะ
สอง
งั้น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 น
นิ่ง
อ้าวด่านต่อไปวัวกระทิงนะ
ะ เอาแล้ว
ยังไม่หล่นเลย
โอ้ไอ้แม่อย่าทำพี่ตกอย่าทำพี่ตก
เดตกแล้ว เดตกแล้ว เดตกแล้ว
แม่ รักคอพี่
เอาเอาพอ.